สวัสดีครับ นี้ช่างเอก็จะพามาทำคลิปต่อเนื่องนะครับ ที่เมื่อวานเติมน้ำยาฟื้นฟูแบตเข้าไปนะครับ ก็จะมาดูว่า วันนี้เป็นยังไงนะครับ เดี๋ยว ชาร์จผมก็สตาร์ทรถไว้แล้วก็ชาร์จด้วยนะครับ ก็เต็มที่แล้วก็จะลองสตาร์ทดูนะครับ เดี๋ยวเอากุญแจรถก่อนนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงจะแบบ แบตไฟอืดอยู่หรือเปล่าหรือว่า สตาร์ทติดเหมือนแบตใหม่เลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะลองสตาร์ทดูนะครับ เดี๋ยวให้ฟังเสียงนะครับว่า มันจะเป็นยังไงนะครับ หลังจากที่ชาร์จเติม น้ำยาไปแล้วนะครับ ฟังเสียงนะครับ ก็ใช้ได้ครับ น้ำยาฟื้นฟูแบตนะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ปกติจะ ไฟจะไม่ค่อยเก็บนะครับ ตอนนี้ก็ดีขึ้นมาหน่อยนะครับ ก็สตาร์ทติดง่ายกว่าเดิมครับ ก็นี่แหละครับ ก็มาทดสอบทดลอง น้ำยาฟื้นฟูแบตดูนะครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ